อาเมนไหมพี่น้อง อาเมน พระเจ้าไม่ได้เรียกซาอูลให้ถวายเครื่องเผาบูชานั่นมันหน้าที่ปุโรหิต ถูกไหมครับนะแต่ว่าซาอูลแบบอยากทำมากแต่ว่าอันนี้คือการฝ่าฝืนสิ่งที่พระเจ้าสั่ง เพราะฉะนั้นผมหนุนใจพี่น้องหาให้เจอว่าพระเจ้าเรียกให้ท่านทำอะไรสิ่งนั้นน่ะคือสิ่งที่จะตรงใจพระเจ้าถูกที่สุดในน้ำพระทัยพระเจ้า และพระเจ้าก็บอกว่าเจ้าเป็นทาสที่สัตย์ซื่อ1 โครินธ์บทที่3ข้อ13ถึง15
การงานของแต่ละคนก็จะปรากฏให้เห็น เพราะวันพิพากษานั้นจะสำแดงให้เห็น คือจะถูกเผยให้เห็นด้วยไฟ และไฟนั้นจะพิสูจน์ว่าการงานของแต่ละคนเป็นอย่างไร ถ้าการงานของใครที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้ คนนั้นก็จะได้บำเหน็จ ถ้าการงานของใครถูกเผาไหม้ไป คนนั้นก็จะได้รับความสูญเสีย ส่วนตัวเขาเองจะรอด แต่เหมือนดังรอดจากไฟ
พี่น้องเห็นคำว่ารอดจากไฟแล้วใช่ไหมครับ มันอยู่ในพระคัมภีร์ข้อนี้ครับพี่น้อง รอดจากไฟแปลว่า รอดแบบ ไม่มีบำเหน็จอะไรเลย พี่น้องครับพระคัมภีร์ข้อนี้ เขาไม่ได้บอกว่าคนที่รอดจากไฟไม่ทำงาน <laughs> เขาทำงานไหม เขามีการงานไหม มีแต่การงานของเขา มันในวันพิพากษามันถูกพิสูจน์ด้วยไฟของพระเจ้าและมันเผาไหม้ไปหมดเลย ปัจจุบันนะครับมันมีหลายคนที่คิดว่าตัวเองกำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ หลายคนคิดว่าตัวเองเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอยู่ นะครับ แต่เขาไม่ได้ทำตามหัวใจของพระเจ้า ถ้าสิ่งเหล่านั้นผมพูดตรงๆนะมันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าสิ่งที่เขาเรียกว่าพันธกิจ สิ่งที่เขามองว่ามันเป็นการรับใช้พระเจ้า วันหนึ่งมันก็จะถูก เผา และคนนั้นที่คิดว่าเขาจะได้บำเหน็จมากมายในสวรรค์ พอไปถึงหน้าบัลลังก์ของพระเจ้าเขาจะรู้ว่าเขาไม่เหลืออะไรเลย เขาลงทุนแต่เขาลงทุนแบบไม่มีปัญญาสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องแสวงหาที่สุดเลยนะก่อนที่ท่านจะรับใช้นะคือพระเจ้าให้ท่านทำอะไร อะไรเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่แบบว่าตั้งใจจะทำแต่ว่า ลงทุนไปเยอะด้วยนะ และคิดว่าพระเจ้าชอบด้วยนะแต่ไม่เคยถามพระเจ้า